สวัสดีค่ะ มาฟังพยากรณ์อากาศกับนุ้ยนะคะ ประจำวันอาทิตย์ที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ค่ะ พร้อมกับอัปเดตจาก อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ และ จี เอฟ เอส ค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปรับฟังข่าวกันนั้น นุ้ยขอขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยา และก็ขอกำลังใจจากทุกคนค่ะ ฝากกดถูกใจกดติดตามและแชร์ให้นุ้ยด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ฝนฟ้าอากาศวันนี้ หลังจากที่คลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกผ่านไปค่ะ เช้านี้ภาคเหนือกลับมาหนาวเย็นกว่าภาคอื่นอีกครั้ง ส่วนลมหนาวจากจีนอ่อนกำลังลงเล็กน้อยค่ะ ภาคอีสานรวมทั้งภาคอื่นๆ จะมีอากาศเย็นในตอนเช้าค่ะ และในค่ำคืนนี้ลมหนาวอีกชุดจะลงมาเสริมค่ะ ทำให้อุณหภูมิลดลงอีกเล็กน้อยในพรุ่งนี้นะคะ หนาวชุดใหญ่ใกล้ปลายเดือนค่ะ ลักษณะอากาศทั่วไปในวันนี้ บริเวณความกดอากาศสูงกำลังปานกลางระลอกใหม่ ได้แผ่ลงมาถึงประเทศจีนตอนใต้ และเวียดนามตอนบนแล้วค่ะ คาดว่าจะแผ่ลงมาปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือในวันนี้วันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ โดยจะทำให้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีอุณหภูมิลดลงในวันพรุ่งนี้ค่ะ ขอให้ทุกคนที่อยู่บริเวณดังกล่าว ดูแลรักษาสุขภาพค่ะ เนื่องจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงในระยะนี้ไว้ด้วย และสำหรับภาคใต้ มรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทย ภาคใต้ และทะเลอันดามัน เริ่มมีกำลังอ่อนลงค่ะ แต่ก็ยังคงทำให้ภาคใต้มีฝนฟ้าคะนองบางแห่ง ส่วนมากอยู่บริเวณจังหวัดสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ยะลา ปัตตานี นราธิวาส พังงา ภูเก็ต กระบี่ และตรังค่ะ ส่วนคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยและทะเลอันดามันมีกำลังอ่อนลง โดยอ่าวไทยตอนล่างมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรค่ะ บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ขอให้ชาวเรือบริเวณอ่าวไทยและทะเลอันดามันเดินเรือด้วยความระมัดระวังค่ะ และตอนนี้เรามาอัปเดตจาก อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ และ จี เอฟ เอส กันค่ะ วันนี้ลมหนาวจากจีนอ่อนกำลังลงค่ะ ทำให้อุ่นขึ้นเล็กน้อย และค่ำคืนนี้ค่ะ ลมหนาวกำลังปานกลางจากจีน จะลงมาเสริม ทำให้มีอากาศหนาวเย็นต่อเนื่องค่ะ จากนั้นจะมีลมหนาวอีกสองระลอกลงมาในช่วงวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสาม และ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ค่ะ ทำให้อุณหภูมิลดลงอีก หกถึงแปด องศาเซลเซียส เน้นในวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ ได้เห็นเส้น หนึ่งพันยี่สิบ ค่ะ ลงมาเกือบถึงกรุงเทพ ทำให้หนาวนี้หนาวยาวๆค่ะ ส่วนใครที่รอฝนอดใจรออีกนิดค่ะ ในช่วงต้นเดือนมีนา รอตั้งรับค่ะ จบพยากรณ์อากาศแล้วพบกับนุ้ยได้ใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณทุกคนมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย